โอ้โห คุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นช็อกวงการของวอลเลย์บอลเกาหลีไปในทันทีครับ กับการประกาศลาออกของโค้ชคิมโฮชอย หรือที่เรารู้จักกันในนามพ่อใหญ่ IBK อดีตบอสของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ครับ เรื่องนี้น่าสนใจเล่าแบบนี้ก่อนครับ ล่าสุดเนี่ย IBK Altos ผลงานไม่ดีขึ้นจริงๆนะครับ เพิ่งจะจบไปแบบสดๆร้อนๆ เพราะว่าเปิดบ้านเจอกับฮุนไดฮิลสเตทนะครับ แพ้ยับเลยคาบ้านเลย 3-0 เลย 25 22 25 21 26 24 ส่งผลให้ IBK เนี่ยจมตำแหน่งบ๊วยของตารางแข่ง 9 นัด ชนะเกมเดียว แล้วก็แพ้ไปถึง 8 เกมนะครับ ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ย IBK Altos เป็นทีมเต็งแชมป์นะครับ โค้ชคิมโฮชอยทำทีมมา 5 ฤดูกาลเนี่ย ปีนี้ดูเป็นทีมเต็งมากที่สุด แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอแข่งขันจริงเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับพ่อใหญ่คิมโฮชอยเนี่ยเข้ามาทำทีม IBK Altos ในฐานะกุนซือขัตตาทัพตั้งแต่ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในทีมการประท้วงของผู้เล่น แล้วก็ทำทีมยาวมาจนฤดูกาลปัจจุบันก็คือฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นับแล้วเนี่ยจำนวน 5 ฤดูกาลนะครับ แล้วก็มี 1 ฤดูกาลที่น่าจดจำก็คือในปี 2023 ถึง 2024 นะครับ ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่เปิดโควต้าเอเชียเป็นครั้งแรกนะครับ และพ่อใหญ่ก็ได้สิทธิ์นะครับ เป็นทีมแรกเลย IBK Altos นะได้สิทธิ์ แกเลือกพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ มาอยู่ร่วมทีม ตอนนั้นฮือฮาสุดๆนะครับ นอกจากชมพู่ยังมีอาเบอร์คอมบี้ด้วยนะครับ เพื่อนรักของพรพรรณที่ตอนนี้ทั้งคู่เล่นอยู่ในลีกอเมริกาด้วยนะครับ ปีนั้นเนี่ย ดีสุดคืออันดับ 5 ของตารางคือไม่ได้เข้ารอบ final นะครับ แต่ก็ถือว่าทรงดีนะ แต่ว่าตลอด 5 ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะฤดูกาลนี้ มีความหวังมากสุดแหละนะครับ แต่สุดท้ายไม่เป็นไปตามเป้า ประกอบกับแฟนๆของเกาหลีเองก็สาปส่งแล้วก็ด่ายับนะครับบทสัมภาษณ์หลังเกมของผู้ใหญ่น่าสนใจนะครับ แกฝากข้อความถึงลูกทีมทุกคนนะครับ น่าจะพูดถึงที่คนที่เคยร่วมงานด้วยล่ะนะครับ แกบอกว่าดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย ของการทำทีมผม ผมขอยุติบทบาทกุนซือของ IBK Altos ตั้งแต่วันนี้ และจะคอยสวดภาวนาและเชียร์ลูกทีมให้ทำผลงานให้ได้ดีในวันข้างหน้านะครับ โค้ชคิมบอกว่าผมคิดทบทวนอย่างหนักขณะที่ทีมแพ้ติดต่อกัน ผมได้หารือกับสโมสรแล้วทางสโมสรพยายามรั้งตัวไว้ แต่ผมตัดสินใจด้วยความรู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว ต้องเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ และเขากล่าวว่าผมสัญญากับแฟนๆไว้ว่าจะสร้างทีม IBK ให้กลับมายิ่งใหญ่ แต่ผมรู้สึกว่าผิด ที่รักษาสัญญาไว้ไม่ได้ โดยพ่อใหญ่ IBK Altos นะครับฝากข้อความถึงลูกทีมทุกคนนะครับน่าจะถึงพรพรรณเกิดปราชญ์ด้วยล่ะนะครับแกพูดได้ซึ้งนะแกบอกว่าผมอยากบอกนักกีฬานะว่า ลำบากกันมามากนะที่ต้องเจอกับโค้ชที่เข้มงวดแบบนี้ หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งนี่คือสิ่งที่พ่อใหญ่คิมโฮชอยครับประกาศในวันสำคัญนะครับหลังแพ้ ทางฮุนไดฮิลสเตทคาบ้าน 3-0 เลยทีเดียวแน่นอนนะครับพอมีการส่งสารแบบนี้สื่อของเกาหลีนี่เล่นกันทุกสำนักเลยนะครับเพราะว่าตัวของโค้ชคิมโฮชอยเนี่ย ถือว่าเป็นบุคลากรระดับตำนาน นะครับไม่ว่าจะเป็น ในฐานะนักกีฬา ระดับทีมชาติสมัยแกเล่นเนี่ยแกเล่นตำแหน่งเซตเตอร์นะครับแล้วก็ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังเท้าความซะหน่อย สมัยที่แก ทำงานร่วมกับพรพรรณเกิดปราชญ์ถือเป็นฤดูกาลที่เกาหลีเนี่ย fever สุดๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกภาพของเซตเตอร์ในตำนานนะครับอย่างคิมโฮชอยมาร่วมงานกับเซตเตอร์อัจฉริยะนะครับซึ่งทางเกาหลีเองก็พูดเลยว่าโหนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับแม้กระทั่งสื่อเกาหลีเองเนี่ยก็ยังมีการรายงานว่าความสัมพันธ์ ระหว่าง พรพรรณเกิดปราชญ์กับทางโค้ชคิมโฮชอยเนี่ยออกแนวสไตล์ทอมแอนด์เจอรี่นะครับก็คือพ่อลูกคู่กัดนะครับก็คือต้องบอกว่ามีหลายซีนดราม่าแล้วก็มีหลายซีนที่น่ารักสลับกันไปเสมอนะครับด้วยความที่โค้ชคิมเป็นโค้ชที่เข้มงวดจู้จี้จุกจิกเหมือนที่แกให้สัมภาษณ์แหละ แกก็มักจะมีการแบบ เขาเรียกว่า tease กันต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ย tease หนักๆ tease แรงๆแล้วก็มีภาพจำหลายๆภาพที่ทำให้สื่อทั้งในเกาหลีและในไทยเนี่ยนะครับมีการพูดถึงกันเป็นวงกว้างแต่ต้องบอกจริงๆนะว่าดราม่าดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่ดราม่าแบบโหถึงขั้นหักกันนะคือทั้งสองคนก็ มีความสัมพันธ์ที่ดีอะนะครับก็ถือว่าจากลากันด้วยดีด้วยแต่ก็แฟนกีฬาวอลเลย์บอลเกาหลีหลายคนก็แอบเสียดายที่จริงๆพรพรรณน่ะพ่อใหญ่อยากให้เล่นต่อนะในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับแต่เธอถอนใบสมัครออกแล้วก็ย้ายไปเล่นลีกเกาหลีกับอาเบอร์คอมบี้นะครับก่อนที่จะคว้าแชมป์ในลีก PWF ของอเมริกานะครับซึ่งนี่คือความสัมพันธ์เบื้องต้นที่เกิดขึ้นนะครับผมเองเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพ่อใหญ่มาเยอะก็ชอบสไตล์แกนะดุดันดีแต่ก็เข้าใจว่าวอลเลย์บอลในยุคนี้นะครับโค้ชสไตล์แบบนี้นะครับยิ่งเป็นแนวเกาหลีด้วยนะครับก็ยิ่งถูกแซวถูกอำนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นตำนานของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพ่อใหญ่คิมโฮชอยนะนี่คือข่าวช็อกวงการมากๆเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วครับคุณผู้ชมมาพูดถึงโปรแกรมของการแข่งขันลีกเกาหลีใต้หน่อยเพราะว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ23 พฤศจิกายนเนี่ยนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราอย่างโมเมธนัชชาสุขสดจะลงสนามนะครับเป็นเกมที่ไฮพาร์จะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของ GS Caltex แข่งขันในเวลา 14 นาฬิกาแข่งเร็วนะเสาร์อาทิตย์จะแข่งบ่าย 2 เนาะสถานการณ์ของโมเมน่าสนใจนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงของตาราง 9 นัดชนะ 8 แพ้ 1 แล้วก็ชนะมา 8 เกมรวดไร้เทียมทานแบบสุดๆเจอกับ GS Caltex นะครับทีมอันดับที่ 4 ของตารางสถิติ 8 นัดชนะ 4 แพ้ 4 โดยมีตัวอันตรายอย่างซินวานะครับเป็นตัวทำแต้มสำคัญน่าจะเป็นเกมที่สนุกนะแต่ผมเชื่อว่าชั่วโมงนี้ไฮพาร์ทหยุดยากนะครับสามเหลี่ยมทองคำ3ประสาน MMK ยังเป็นทีเด็ดแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมของ โมเมจะเก็บชัยชนะ 9 นัดติดต่อกันได้หรือไม่โดยสถิติเก่าของไฮพาร์ทนะครับจากการที่สื่อเกาหลีรายงานออกมาคือสามารถคว้าชัยชนะยาวนาน 12 นัดนะครับตอนนี้ก็ใกล้เคียงที่จะทำลายสถิติของทีมตัวเองแล้วนั่นเองก็มาติดตามและให้กำลังใจสาวไทยในลีกเกาหลีใต้กันนะครับคุณผู้ชมครับขยับมาอัปเดตสถานการณ์วอลเลย์บอลหญิงในลีกญี่ปุ่นกันหน่อยครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวเกี่ยวกับนักกีฬาอย่างเพียวอัจฉราพรคงยศที่ณปัจจุบันครับเล่นอยู่กับสโมสรอารามาเระยามากาตะล่าสุดนะครับตัวของเพียวมีชื่อนะครับติด เปิดโหวตนะครับ เกี่ยวกับ การโหวตให้นักกีฬาแต่ละเดือนซึ่งตรีมเขาจะมีเป็นตรีมนะสมมติตรีม หัวเสายอดนักสู้นะครับ สุดยอดเซตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีธีมซึ่งธีมในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็คือเสาหลักของทีมคือตัวแบกประจำทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ย มีเสนอชื่อมา4คนนะครับก็มีเพียวอัจฉราพรคงยศของเรากับสโมสรอารามาเระยามากาตะนะครับโดยในข้อความก็เขียนว่า ตัวของอัจฉราพรไม่ใช่แค่พัฒนาการเล่นแต่สนุกกับวอลเลย์บอลจากใจจริง ใจดียิ้มสวยหัวเราะเก่งและทำให้คนรอบข้างมีความสุขนี่คือทีมของเพียวเนี่ยอารันมาเระยามากาตะในฤดูกาลนี้นะครับทำผลงานสถิติลงสนามณปัจจุบันนะครับ13 นัดชนะ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 12 นะครับแต่ว่าโหญี่ปุ่นเขาคงเห็นแหละว่า โหนี่ก็สู้แบบสุดความสามารถแล้วนะครับมันอยู่ที่องค์ประกอบด้วยเนาะโดย นักกีฬาที่เข้าชิงนะครับที่จะเปิดโหวตร่วมกับ เพียวเนี่ยก็มีระดับทีมชาติญี่ปุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นยามาดะ นิชิกะนะครับซึ่ง เล่นอยู่กับสโมสร NEC Red Rocket นะครับ แล้วก็ยังมีซากาเอะเอริกะนะครับเล่นอยู่กับสโมสรฮิซามิสึสปริงอีกหนึ่งคนคือทานากะมิซุกินะครับ จากสโมสรโอซาก้ามาเวลัสถือว่าเป็น big name ทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมก็มาร่วมโหวตแล้วกันนะครับตอนนี้เขาเปิดโหวต อยู่ทาง แอปพลิเคชัน X นะครับไปช่วยกันโหวตให้สาวไทยของเราหน่อยนะครับเขาจะปิดโหวตวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับเพียวอัจฉราพรอาจจะได้รางวัลนะครับ The Back หรือเสาหลักประจำทีมก็ได้นะครับมาดูกันไหนๆพูดถึงลีกญี่ปุ่นและขอสรุปผลการแข่งขันประจำวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนกันนิดนึงนะครับ ก็ไล่เลียงตั้งแต่เกมที่ทางไซตามะอาเกโงะนะครับเปิดบ้านแพ้โอซาก้ามาเวลัส 0-3 ครับ 25 23 25 21 แล้วก็ 25 22 ขณะที่ PFU Blue Cat นะครับทีมที่มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยอย่างแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะฮิตาชิ 3-0 ครับ 25-15 25-17 25-15 นะครับ แล้วก็ วิกตอริน่าฮิเมจินะครับต้นสังกัดของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีตอนนี้ยังไม่ได้ไปแข่งนะบุ๋มบิ๋มยังอยู่ประเทศไทยเตรียมแข่งขันซีเกมแต่ว่าผลงานยังแรงเหมือนเดิมล่าสุดเจอกับคุโรเบะเปิดบ้านนะครับเอาชนะไป 3-2 25 23 16 25 20 25 25 22 และ 15-13 ส่วนเต็งแชมป์อย่าง NEC Red Rocket นะครับก็เปิดบ้านเอาชนะควีนซี่คาริยาทีมที่มีเจเจนุศราต้อมคำนะครับ 3-0 เลย 25 22 25 23 แล้วก็ 25 18 ส่วนโอกายาม่าซี9นะครับเปิดบ้านเจอกับกุนมะกีนวิงนะครับทีมที่มี 4T 4T ได้ MVP เกมนี้ด้วยนะครับเพราะว่ากุนมะบุกไปชนะ 3-0 25 17 25 16 25 21 ขณะที่อารามาเระยามากาตะนะครับทีมที่มีเพียวอัชราพรคงยศวิมลรัตนพันธ์ยูฟ่าดลพรสินโพ3สาวไทยอยู่ในทีมเนี่ยเปิดบ้านแพ้เดนโซแอริบิส 0-3 นะครับ 25 19 25 19 25 18 แล้วก็มาปิดท้ายที่ฮิซามิสึสปริงนะครับทีมที่มีเตยหัตถยามรุงสุขครับเปิดบ้านเจอกับโตเรแอโร่ก่อนที่จะถล่มชนะไป 3-0 25 20 25 16 แล้วก็ 25 19 ส่งผลให้ณปัจจุบันครับตาราง top 8 ที่จะได้สิทธิ์ไปเล่น final ณปัจจุบันหลังผ่านเกมในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนก็มี NEC Red Rocket นะครับสถิติ 13 นัดชนะ 12 แพ้ 1 นะครับแล้วก็อันดับ 2 ฮิซามิสึสปริง 14 นัดชนะ 11 แพ้ 3 อันดับ 3 วิกตอริน่าฮิเมจิครับ 13 นัดชนะ 10 แพ้ 3 อันดับ 4 โอซาก้ามาเวลัสครับ 13 นัดชนะ 8 แพ้ 5 อันดับ 5 คุโรเบะแข่ง 13 ชนะ 8 แล้วก็แพ้ 5 อันดับ 6 อาเงโอะครับ 11 นัดชนะ 6 แพ้ 5 อันดับ 7 ครับ PFU Blue Cat แข่ง 13 ชนะ 7 แพ้ 6 อันดับ 8 ก็คือกุนมากิมวิงครับแข่ง 13 ชนะ 7 แพ้ 6 เท่ากับ PFU Blue Cat เดี๋ยวมาติดตามกันแบบยาวๆครับสำหรับลีกญี่ปุ่นว่าจะเป็นอย่างไรครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ